ครับอยากจะถามปี้ว่าปี้คือจะได้กับงานปีใหม่เมืองปีที่ผ่านๆมาครับผม
เจ้าสำหรับปี้นะเจ้าปี้ก็รู้สึกว่ามันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆจากเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ยนะเจ้า
ครับ ครับ
ก็มีวัฒนธรรมนักขึ้นแล้วก็คนก็สนใจที่จะแอ่วปีใหม่กันอย่างสร้างสรรค์นักขึ้นนะเจ้า
ครับผม อ๋อครับผมนี่คือความคิดของปี้นะครับแล้วปี้คือเห็นอะไรในเรื่องของการที่มาแอลปีใหม่เมืองแล้วมากินเหล้ากินยาหรือว่ามากินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในงานเนี่ยครับผม
ความรู้สึกแรกเลยคือเป็นห่วงเจ้าเป็นห่วงคนที่เปิ้นบ่ได้กินมากกว่าว่าจะได้รับผลกระทบจากคนที่เปิ้นกินเหล้าแล้วมันขาดสติอะเนาะบางทีต่ำกันน้อยเดียวก็ตีกันอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผม ครับผม
ซึ่งมันก็ต้องยอมรับว่าเกิดขึ้นทุกปีที่บ้านเราแต่หวังไว้ว่าจะให้น้อยลง
ครับผม ครับผมอ๋ออยากจะให้น้อยลงใช่ไหมครับ
เจ้า เจ้า
แล้วปี้อยากจะให้ปีใหม่เมืองปีนี้เป็นอะไรบ้างครับพี่ลองเสนอไอเดียสักหนึ่งไอเดียที่อยากจะปรับเปลี่ยนเมืองเชียงใหม่ของเราจากงานเสี่ยงให้เป็นงานสุขครับ
สำหรับปีแล้วก็คือ โฆษณาประชาสัมพันธ์นักๆในเรื่องของการเชิญชวนกันนี่มันก็จะว่าฮื้อแอลจะใดฮื้อในเชิงสร้างสรรค์แล้วก็
อ๋อ ครับผม ครับผม
ด้านวัฒนธรรมมาเจ้าใครฮื้อส่งเสริมฮื้อนักขึ้นนักขึ้นติ๊กๆถึงแม้ว่าตอนนี้จะดีอยู่แล้วแต่ว่าใครฮื้อทำฮื้อเป็น
ครับผม อ๋อ ครับ
อะไรอย่างที่ย้อนไปฮื้อโบราณที่สุด
อ๋อ ครับผมหมายถึงว่าดึงเรื่องของประเพณีเข้ามามีส่วนร่วมนัก
นะเจ้า แม่นเพราะว่าอันนั้นจะเป็นเสน่ห์ที่ยั่งยืนของเมืองเชียงใหม่ของเราถ้าเราทำตรงนั้นได้อย่างบริสุทธิ์แล้วก็ปราศจากเหล้าอีเนาะ
ขึ้นนักๆนะครับ ครับผม
ภาพรวมในคนต่างถิ่นที่เปิ้นมาแอ่วหาเราอะเจ้าเปิ้นจะพอเราในทางที่ดีขึ้นเรื่อย
อ๋อ อ๋อครับผมพี่ขอบคุณมากครับ
ๆเจ้าขอบคุณเจ้า
ครับ พี่ชื่อพี่อะไรอย่าง